สวัสดีครับ นี่คือเมืองสีหนุวิลล์นะครับ ประเทศกัมพูชา สัญลักษณ์ของเมืองสีหนุวิลล์ก็คือสิงโตตัวผู้ตัวเมียคู่กันตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นสิงโตทองคำนำโชคนะครับ น่าจะเป็นศาสตร์ความเชื่อของทางเมืองจีนเขาที่จะมาสร้างเมืองสีหนุวิลล์ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆตัวสิงโตนะครับ ซึ่งใครมาที่นี่ก็จะต้องมาถ่ายรูป เพราะจุดนี้เป็นจุดแลนด์มาร์คของเมืองสีหนุวิลล์อีกจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดที่สำคัญ ที่นี่จะเป็นวงเวียนนะครับ วงเวียนตัวสิงโตทองคำ สังเกตว่าตัวผู้ไข่จะใหญ่มากนะครับ นี่ครับเริ่มเทิมเลยครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ